อุ๊ย
เนี่ยดูสิยี่สิบเก้าแป๊บเดียวเองเห็นไหมมันจะง่ายไง
ปังมาก
คุณ คุณคุณคุณ คุณประชุมออกทีวี คุณประชุมออนกับคุณธัญญาออกทีวีคุณธัญญาอยู่ตรงนี้
แต่ไม่ต้องของแท้นะ
คุณธัญญา
ต้องมีข้างหลัง
นี่โอ้โหดูสิเนี่ย
เห็นปะล่ะ
เดี๋ยวอย่าลืมตามมาดูพวกเราใน
ทำไมพวกเราสวยอันนี้เรายุคเก้า
ใช
ไลฟ์นะใน
สิบกันไหม่อ่ะ
เก้าศูนย์ใช่
ไลฟ์ย่านะ
พวกเรายุคเก้าสิบนะ
ค่ะ
ใช่แต่พวกเรา
ใช่
เออเดี๋ยวหกนะเดี๋ยวพี่เช็คว่า
ยังไม่ตายนะ พวกเรายังอยู่
เอามาไว้นี่มั้ย
เรามาในตรีมชุดยีน
มาในตรีมใช่ชุดยีนวันนี้โดยที่ไม่ได้ทักกัน
ตรีมชุดยีนเฉยเลยอ่ะ
ยีนพี่เอกกี้ไม่เข้าพวก
คุณซื้อสินค้าหมายเลขสี่หมายเลขสามกันใหญ่เลยลงตะกร้าคุณปุ๊
นี่ไงมียีนที่
นี่ไง
กปิ๊ก
ขา
ยีนส์
หนึ่งห่อกี่กรัมคะพี่ลี
หนึ่งห่อกี่สองร้อยค่ะ two hundred two hundred
ใช่นี่ แน่นๆอย่างนี้
สองร้อยกรัม
คุณอิสมีซื้อตะกร้าสาม
สองร้อยกรัมก็คือ
คุณอิสมีเหรอ
สั่งอะไรคะเนี่ย
สองกับสามไม่สั่งอาหารให้ลูกเอก คุณอิสมีซื้อสองกับสามนะคุณเอกกี้
นี่ไง
คุณมดเดียค่ะ
คุณหมูเดียใช่ไหม
หมูเดียค่ะ
บอก
คุณหมูเดีย
คุณมดเดีย
คุณ คุณหมูเดียซื้อสามกับหนึ่ง
ใช่เลิศค่ะ
ใช่
คุณวนิชาซื้อสองอยู่
คุณยังยังปัก
พี่ออนมะม่วงแผ่นเท่าฝาบ้านเขามายังคะ
อ๋อของคุณบีมจารุวรรณนะนะเขายังไม่เขาจะมาอีกไหม
เขามาไหมอ่ะ
ไม่รู้อะเราก็น่าจะชวนเขามาร้องเพลงเนาะ
ต้องชวนมาร้องเพลงอยากจะทำอะไรตามใจเธอหน่อยนึง
เออ ให้เขาไปวอร์มเสียงก่อนให้เขาไปวอร์มเสียงก่อนแล้วค่อยมา
เธอแค่รับฟังฟังแล้วเธอใช่ไหมเพลงเขานะ
ใช่
ให้เขาไปวอร์มเสียงก่อนโอ้ยจับขาตัวเอง
คุณจอยก็ซื้อ
อุ๊ย
คุณนินิวเห็นไหมยังไม่ได้มีการสอบถามอะไรเข้ามาเลยอ่ะ
คุณจอยสุภาซื้อตะกร้าที่สองนะคะ
ใช่ใครต้องการ จะกินเปรี้ยวก็เปรี้ยวไปเลยแบบหมามีไว้ในรถนี่เปรี้ยวจี๊ดอันนี้เปรี้ยวจี๊ดคุณอย่าลืม
ตึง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 ใช่
เธอเดี๋ยวตะกร้าที่สามหมดฉันไม่รู้นะ
ขบเกลือตาม เออ
ฉันซื้อเองในสามสิบ
เออ
ไม่แล้วตะกร้าสามหมดทำไงอ่ะ
ถุง
มีเท่าไหร่เนี่ยเอาดีๆวันนี้
เขินนะไม่กล้าเปิดสต็อกให้ดูอ่ะเดี๋ยวมันจะหมดไง
ไปขึ้นต้นมะขามมาเพิ่ม
<laughs> ฮาฟี่มาแล้วแล้วพี่เมย์บอกทำเท่านี้ ทำไลฟ์เราเท่านี้พอแล้วเพราะว่าทำเยอะมากอู้ดูดิ
อุ๊ย
อะไรอะไร
ดูกันอุ้ยพี่เมย์
สี่สิบสี่ อุ๊ย
อ้นคงต้องลงทุนกับพี่เมย์แล้วอ่ะดีมามี
สินค้าในตะกร้าสี่สิบสี่ชิ้น <laughs> ไว้
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าเยอะป่ะ
ไปให้โรงงานผลิตสิ
ไม่เอา
เออ
แม่ทำไม่เป็นอ่ะเขาทำมืออย่างเดียวเป็นมะขามทำมือเขาบอกว่าถ้าเป็นโรงงานแล้วมันจะไม่อร่อย
ไม่ จะบอกว่า
ใช่ มันก็คือไม่ใช่
เนี่ย
homemade ไง
ทำมือมันคือ
เออคุณชะตา
homemade มันถึงอร่อยไงไม่งั้นฉันก็ฉันก็ถึงกินไงเพราะมัน
ใช่ ใช่
เออใช่ใช่
สะอาดไง
ไม่หนูยัง
พอมันเป็นโรงงานนางไม่กินแล้วเพราะว่านางเป็นคนเยอะเรื่องนะ
ใช
เออ
คุณแม่เอก่กี้อ่ะ
รักสุขภาพ
เออ
รักสุขภาพวันหนึ่งฉันกินสามชิ้นนะจริงๆฉันกินแล้วแบบโอเคฉันพอแล้ว
ใช่ เจี๊ยบสวัสดีจ้ะ เพราะนางเป็นคนไม่ค่อยบริโภคน้ำตาลไง
ใช่ฉันเลยโอเคโอ้ฉันฉันอ่ยากกินมันมันอร่อยจริงๆฉันก็เลยอุ๊ยโอเคพอแล้ว
เออใช ตะกร้าสามรสชาติไหนคะ
ตะกร้าสามดูยังไงพี่เอก
โอ้ยแต่ก็สามก็คือมะขามคลุกพริกเกลือนะจ๊ะ
มา เออ
อ่ะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อุ้ยขอโทษ
อร่อยมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
ลี เป็นมะขามยักษ์นะคะหั่น
ที่ไม่มี
ใช่
หั่นชิ้นไม่มีเม็ด
เม็ด เป็นชิ้นเป็นแผ่น
แล้วก็
รสชาติแบบว่ากลมกล่อม
แล้วคลุกพริกเกลือแล้วเป็นอย่างนี้คุณดูทางช่องทางของคุณคุณดูช่อง
ใช่
<laughs> คุณดูช่องทาง
เดี๋ยวถุงนี้ปิดแล้วขายต่อนะ
อันนี้ตะกร้าสามเอาไหมเดี๋ยวดึง แม่ให้เปอร์เซ็นต์หน่อยสิน้ำพีก็
ดึงอะไร
ดึงตะกร้า
<laughs>
สรุป
หกหวานไหมคะหกหวานไหมคะ
หกคืออะไรพี่ลีหกคืออะไรพี่เอก
หกหวานไหม
หก
หกคืออะไร
มันจะรู้ว่าไม่หกคือ
ดูดูยังไงอ่ะ
นี่ไงดูเนี่ยเออดูหกดิเนี่ยเนี่ย
นี่ไงเลื่อนขึ้นไปอีกมะขามหยี
อ๋อหยี
เออ
ซิ่ง
ซิ่ง
ยีซิ
ก็น่าจะเป็นรสที่มีรสหวานนำเพราะว่าเราไอซิ่ง
ก็เป็นไม่เปรี้ยว ใช่เป็นหวานนำ
เหมือนยีซิมเลยอะไรยีซิม
หยีมาเป็น
หยีซิ่ง
ยีซิ่งยี
เขา
ไอ
ซิ่ง
เป็นชื่อย่อเป็นมะขามหยีคลุกน้ำตาลไอซิ่งอันนี้ก็คือเป็นมะขามหยีคลุกบ
ซิ่งอ่ะ เออ บร
วยอันนี้อยู่ในหมวดที่ไม่เปรี้ยวค่ะเพ่ราะฉะนั้นใครที่แบบเออไม่ชินกับความเปรี้ยวก็รวบไปเลยตะกร้าสามอร่อยใช่ค่ะคุณเดซี่บอก
ส ใช ใช่
สุด
จริงพี่เอกกี้ชอบมากชื่อว่าขามพริกเกลือแต่อันเนี้ยคือหมวดที่ไม่เปรี้ยวแต่ถ้าเปรี้ยวจี๊ดเลยเป็นแบบดึงวิญญาณเลยแบบที่คุณธัญญาไว้ในรถก็คืออันนี้ชื่อเปรี้ยวจี๊ด
เออ คืออันนี้ จี๊สจี๊สอันนี้ตื่นจริง
ตื่นใช่ไหมตื่น
แล้วกินง่ายแค่มีฟันกับเหงือก
ๆน้ำลายมันจะไหลมาข้างๆนี้เลย
เหมือนถ้าผู้ชายจะหลับอ่ะก็ให้เขาอันนี้เนอะ
ให้อันนี้
ก็ให้เขาหลับไปเลย
ไม่ให้อ่ะ
เราก็ ลุยส์
เปรี้ยวจี๊ดนี้จะมี จะมีเกลือเม็ดๆด้วยนะให้ขบ
ไม่เราต้อง work ก่อน
ใส่ดื่มชอบมากคุณเหลืออีกหกคุณดูดีๆนะแบบถุงอันนี้หนึ่งร้อยถ้าแบบกระปุกร้อยสามสิบแล้วก็มีครึ่งโลโลหนึ่งก็แล้วแต่คุณดูในในตะกร้าดีๆเดี๋ยวคุณ
เทใส่จานค่ะจะได้เห็นชัดๆ
ไม่เทค่ะ
โอ้ จะบดตะกร้าแล้ว
ไม่เทเพราะเทแล้วเดี๋ยวขายดีกว่านี้ค่ะคุณดูทางนี้ค่ะ
เยอะเยอะหนัก เออ
นี่ค่ะดูทางนี้ค่ะ
เยอะนะไม่น้อยนะ
อันนี้ก็ชัดแล้วนะ
หนึ่ง หนึ่งใบแดงนี่คือแบบไหนขอดูชัดๆเยอะเยอะ
คุณอย่ามาให้ดิฉันทำตามที่คุณบอกสิคะดิฉันอึดอัด
นับดูแล้วได้ประมาณสามสามพันเม็ด
ว้าย คุณสตาร์ซื้อใหญ่เลยคุณสตาร์น่ารักมาก
อุ้ย
คุณสตาร์ซื้อสองซื้อสี่ซื้อสาม
อุ้ย
ลีลูกเพจพี่นะเขาจะเป็นประเภทที่ว่าเขาซื้อแล้วเขาโอนแล้วเขาค่อยมาคุยกับพี่
อ๋อ
เขาจะไม่พูดเยอะคนที่พูดเยอะคือไม่ซื้อ
เออใช่
แกสังเกตไหม
ใช่
คุณแม่สังเกตไหมถามเยอะๆอ่ะ
ฉันด่าทุกวันเลยฉันด่าตลอด
ใช่ใช่
กลิ่นอะไรคะกลิ่นเป็นอะไรคะกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นหวานกลิ่นอะไร
ช่วยฉีดให้ดูหน่อยได้ไหมคะอะไรเงี้ยหรอ
ฉันด่าตลอดคนเรื่อง
เออเออหนู
เนี่ย
เยอะไม่ต้องซื้อนะ
ก็ซื้อหนูเข้าไปปุ๊บหนูดูแล้วหนูซื้อเลย
คนเรื่องเยอะไปซื้อ
ใช่ป่ะถ้าคนตั้งใจจะซื้ออ่ะ
ใช่ ใช่
คนเรื่องเยอะไปซื้อคนเรื่องเยอะไปซื้อห้าร้อยหกร้อยเลย
เขาจะไม่ ไม่ค่อยถาม
นี่คือมือซื้ออะโวคาโดอันดับหนึ่งใน
ถุงละห้าร้อย
TikTok
อะโวคาโดต้องนำพันพุ่มมาสวัสดีน้อง ลี นะคะ
I love TikTok I love TikTok I love TikTok
คุณตาลคุณกำลังซื้อหมายเลขสามซื้ออะไรดิฉันขอจับจ้องคุณก่อน
ขามไงขามของฉันไง
อ๋อค่ะพี่เกลือไง
เออตะกร้าสามไง
เออคุณแม่ค้ายังจำของใน
เฮ้ยขายดีมาก
เออดิฉันทำตะกร้าฉันได้หมด
ตะกร้าตัวเองไม่ได้
เขาต้องจำตะกร้าได้ป่ะ
ไม่ต้อง
หรอ
ไม่แต่เราไม่ไม่งั้นทีหลังเราก็มีกระดาษเล็กๆไว้ข้างๆใช่ไหมเออเราต้องมี
ไม่เธอต้องมีอีกเครื่องหนึ่งฉันบอกแล้ว แต่อีกเครื่องหนึ่งเธอต้องใช้อีก account หนึ่งดูนะ
กูอึดอัดแล้วเนี่ย
เออไอเขาดูอันเดียวดูนะ
อึดอัดกว่าเทจานเมื่อกี้ อ๋อพี่เอกไอ้หนูจะ
ทำไมตัวหนังสือพี่ว่ามันตัวใหญ่จังอะ
ก็เพราะว่าพี่ทำอย่างนี้ไง
อ๋อ
เออแต่เราจะไม่เห็นหน้าเราไง
ตอนนี้นะคะตะกร้าที่หนึ่งกับตะกร้าสามนะคะเป็นตะกร้าฮอตค่ะ
อ๋อ
โอเคเหลือเท่าไหร่บ้างคะ เหลือกี่อันบ้างเหลือกี่ชิ้นพี่เอกดูไงอะ
เธอต้องไปเข้า Seller Center สิ
โอ้โหเนี่ยพี่เอกกี้เขาเป็นแบบ
Seller Center อยู่ตรงนี้ไง นี่ไง Seller
เอ
professional
Center ไม่มีหรอ
อ
อุ๊ยคนชอบอันนี้สุดไหมอ่ะอันกลมดิก
อะไรอ่ะ
หนึ่งกับสามมันหนึ่งกับสาม
อ่ะ กลมดิกเนี่ย
หนึ่งกับสามฮอต
หรอหรอ
นี่ขายได้เท่านี
ใช่
นี่กลม้ดีอ่ะ
มะขามคลุกพริกกลมดิบฮอต
นี่ในรถเข็นอีกนะ
หรอฮอสหรอพูดสิฮอส
ที่เอ่อ
ฮอต
horse
แต่ว่ามา
Wait till to pay wait till to pay
เฮ้ยอีนี่เหลือหก
เฮ้ย อันนี้ขายดีมากนี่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 ขามพริกเกลือ
อันนี้เหลือ อีขามพี่ ขามพี่เกลือขายดีมาก
สุดๆ number one แล้วก็
เออ แล้วจะ
เห็นไหม
ปักอันนี้เป็น number one ไง
แล้วปักมา
ตะกร้าสามอร่อยมากจ้ะ
อ่ะเราปักอ่ะขามพริกเกลือ
อันนี้จากใจคนปกติไม่เคยกินมะขามเลย อันนี้คืออร่อย
ใช่
แล้วความเปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวแบบเขาเรียกอะไรนะ แบบ artificial มันคืออะไรอะแบบว่า
อะไรสิ
เป็นแบบว่ามะนาวจริงอะไม่ใช่
ข้าง
ไม่ใช่เปรี้ยวแบบ
ข้างๆพี่อ้นคือน้องแนนซี่ที่ร้อง
โอ้เนอะ
ยู เอฟ โอ เขาชื่อนาตาลีเดวิดค่ะ ร้องเพลงอะไร
R E R O R E R E R O เออ
แนน ซี่คนหนึ่งเลยนะ
เกือบจะใช่แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงคน
Natalie here
เออเออเออ
Natalie here
ไม่เปรี้ยวปลอม
เออ ไม่เปรี้ยวปลอม
เออเจี๊ยบบอกเจี๊ยบบอกคุณกอไก่กุ๊กกุ๊กก็กำลังซื้อใหญ่เลยเห็นไหม
ใช่ ใช่
อ่ะเจี๊ยบบอกไม่เปรี้ยวปลอมใช่ใช่ไม่เปรี้ยวปลอม
เปรี้ยวบางอันมันจะแบบ
คุณปฏิพักษ์คุณปฏิพักษ์เนี่ยเขาหัวเราะเราใหญ่เลยนะเขาน่ารัก
เปรี้ยวเคมีอ่ะเออ ฮ่าฮ่าฮ่าเราก็หัวเราะเขาบ้าง
เขาซื้อของเราเราก็หัวเราะ
โอ้ยดี
แล้วเขาก็ไม่ใช้เราเทใส่จานด้วย
เออ นี่ไง นาตาลีแจสกี้เปล่าคะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเขาร้องเพลง Strawberry
ออกเทปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
อุ๊ยฉันเป็นดีเจเพิ่งเริ่ม
พี่เอกพี่เอกออกออกปีอะไร
สามเจ็ด สองพันร้อยสามสิบเจ็ด
นางออกอัลบั้มชุดไดโนเสาร์
อ๋อ
<laughs> คุณคิตตี้คุณหนุ่ยคุณหนุ่ยหนุ่ยซื้อใหญ่เลยอ่ะน่ารักอ่ะ
นุ้ยเปล่า
คุณนุ้ยเหรอ
ช่วงรวมวัยรุ่นยุค เก้าสิบ น่ารักกินกับข้าวได้
กินกับข้าวได้ไหม
ได้ค่ะถ้าคุณซื้อแล้วอะนะ
ใช่
คุณจะกิน
แต่ถ้าคุณยัง
ใส่แกงจืด
กับอะไรก็ได้
ใช่
อะไรก็ได้
กินข้าวต้มก็ได้ได้หมด
คือถ้าตราบใดที่คุณยังไม่ซื้อมันจะทำอะไรกับมะขามไม่ได้เลยแต่ถ้าคุณซื้อไปแล้วคุณ
เพราะฉะนั้นต้อง
ซันนี่เลย
กินเลยอืม
ซื้อ
นี่ ตอนนี้ฮอตมากอันนี้ฮอตอันนี้ฮอตพริกเกลือ
เออ เออ
คุณซันนี่เอามันเรื่องจริงก็เรามันเป็นของเราแล้วแต่ถ้าคุณมัวถามอยู่แล้วคุณไม่ซื้ออ่ะมันเราก็จะไม่ได้กินกับข้าว
ใช่ เพราะเดี๋ยวมันจะหมด
ใช่จ้ะ
รีบกดนะคะ แม่แม่นี่
หอย <laughs> แม่แม่ใช่
เธอเดี๋ยวก็หมดแล้วแหละเนี่ยไม่ต้องขายแล้วเนี่ย
นี่
ขายสิยายเลบีซิ่งมันต้องมาคู่กับอะไร
มะขามค่ะ หยีซิ่งหยีเอ่อหยีบวยอันนี้คือแบบไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจ๊าดอันนี้คือรสแบบเอ่อมีเดียมใช่มะขามหยี
ต้องคู่กับหยีบวย มะขามหยี อืม คำว่าหยีหอยอสระอีหยีก็คือเป็นการหยีกับน้ำตาลมันจะ
ต้องมียอยักษ์
ไฮยีได้ไหมคะ
ไม่เปรี้ยวให้ยีได้ มะขามให้ยี ใครที่ไม่ชอบเปรี้ยวไปที่หยีซิ่ง
ไฮยีซิ่ง
ตอนแรกดูแล้วเฉยๆ
กับหยีบวยเลย
ตอนนี้ซื้อแล้วสองเออ
อ๋อใครพูดใครพูด
นี่ไง คุณวิภา
คุณวิภาจ้ะ
ไหนอะ
นี่ไง ตอนแรกจะดูพี่อ้นเฉยๆ แต่ตอนนี้ซื้อแล้วสอง
คุณวิภาเลิศขอปักหมุดความคิดเห็นคุณวิภาขึ้นสู่ยอดเสาเลย
อ่านี่ไง
คนจริง
เรียกชื่อ เรียกชื่อ
คุณ
คุณวิภาจำคุณ
น้ำตาลไอซิ่งจะไปคุณดาดัสคุณดาดัสเขาน่ารักกับฉัน
เอ
เขาเป็นลูกเพจเห็นไหมเขาไม่พูด
อ อ๋อ
เพิ่มสินค้า
เลย
ต้องเรียกชื่อ
เมล็กซี่ลงไป
ฮะ
เออ
คุณดารัตเพิ่มสินค้าเมล็กซี่
คุณดาดัสใช่จะอ่านเขาคุณคุณขนมตาล
ใช่ แสดงว่าเป็นลูกค้าที่กลับมาใหม่
ไม่
repeat customer yeah
repeat แล้ว repeat เสมอแล้วไม่เคยถามซื้อตลอดแล้วค่อยมาทักสวัสดีค่ะหลังจากที่โอนแล้วคนจริงเขาต้องอย่างนี้
นี่ สุดสุด สุดสุดๆคนจริงซื้อแล้วค่ะ ใครซื้อแล้วช่วยกดคอมเมนต์ซื้อแล้วนะคะ
คุณแฮน คุณอะไรคุณฮัน จี สิบอ่ะซื้อ
คุณอาซื้อใหญ่เลยพี่เอกลี
ใครซื้อแล้วจ่ายตังค์แล้ว พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาค่ะ ซื้อแล้วค่ะ
เราจะปักเดี๋ยวลีจะปักขึ้นสู่ยอดเสา
ใช่ ได้เลย
ใช่ดิฉันว่าของดิฉันทั้งหมดก่อนที่จะเข้าไลฟ์คุณธัญญา
เออ นั่นน่ะดิ
คุณใหม่ชนะการก็ซื้อห้า
ทำมาเพิ่มเร็ว
คุณฟิลโซนช็อป
ออมี่
นี่เป็นไง happy มา
หุย
พูดถึงอะพี่เมย์มันถึงได้บินไปไหนต่อไหนอะ
คนขายได้ไปยังยังไม่ได้ไป
คนขาวไม่ได้ไป อยู่น้ำหนาวคนขาวอยู่เลยด้าน
ชอบท่องเที่ยวไทย
ใช่จ้ะเที่ยวไทยใช่
เออน่ารัก น่ารักเพชรบูรณ์ซื้อแล้วนะคะ
นี่ไง
นี่ไง
คุณกัสกัสอ้าวคุณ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 อะไรนะคุณคุณ
โอ้ ต้า
คุณเต้าขาคุณเต้าขาเหรอพี่
เต้าขา
พี่เมย์ส่งฉัน
เต๋า
เต๋าเออใช่ไหมเต๋าค่ะ
คืนนี้เลยนะ
เออเออ
เต๋าค่ะมั้ง
พี่เมย์ส่งสามถุงฉันคืนนี้เลยนะ
พี่เมย์พี่เอกสั่งกี่ถุง
สามถุง
ส่งมอไซค์เลย
ซื้อแล้ว
บ้าไม่
โม
จ้าไม่ประสงค์แสดงจำนวน
ต้อง บ้า
คุณปฏิปักษ์
ส่งมาใส่จะเหลืออะไร
คุณปฏิปักษ์
คุณปฏิปักษ์ซื้อสามอันดิฉันจำได้
เออ
นี่คุณสารอานชิคุณสารพามิดิว
วันนี้น้ำพริกฉันมียี่สิบกระปุกสี่สิบกระปุกเท่านั้นนะ
สาร
มาพูดแทรกเลย
จ๊ะ
เดี๋ยวช่วยพี่ค่ะยีหมดค่ะ
อ๋อ ยี่
เอามาเท่าไหร่ยี่สิบ
สี่สิบกระปุกสองยี่สิบเซตจ้ะ
โอ้ย
หมด
สนุกจังเลยอ่ะซื้อแล้วงับ
หมด เอาลิปสติกลิป
โอ๊ยสะกิด
คุณน้ำจิ้มแม่สุพร
ไม่เดี๋ยวก่อนแกอ่านคุณนี้ก่อนเขาน่ารัก
ลิปสติก
คุณสลาพามีดาว
สารพามิ
ไม่หมิว
ไมหมิว
ซื้อสอง
คุณปฏิพัฒน์คุณ
เอ่อ
ซื้อสี่ซื้อสาม
ปฏิพัฒน์บอกว่าซื้อแล้วแต่ไม่ประสงค์แสดงจำนวนด้วย
สองสี่สาม
นี่ป่ะน่ารักป่ะ
เออ ใช่ใช่นี่ไง
น่ารักเนอะ
เขาสามถุงเขาบอกมาแล้ว
ไม่ประสงค์ที่แสดง
เออ
คุณขนมตาลซื้อหก
จำนวน
อุ๊ย
หมายเลขหกอุ้ยอีลีอีลีมันสนุกพี่เอก
โอ๊ย อยากมีตะกร้าอะไรบ้างอะ
พรุ่งนี้ลีขายหยีซิ่งเองเลย
อีลีปักปักไอพี่
ซื้อ ซื้อแล้วงับ
ปัก
ปาก
คุณอะไรอ่านชื่อน้ำคุณน้ำจิ้มแม่สุพรอ๋อเขาเคย
คุณน้ำจิ้มแม่สุพรแสดงว่าเขาขายน้ำจิ้มเหมือนกัน
เขาเคยมาไลฟ์ในไลฟ์เรา
อ่า
เอาเหรอ
เออเขาเป็นโครงข่าย
ซื้อแล้วงับ อ่า โอเค
น้ำที่แม่สุพรเหรอ
คิดถึงนะจ๊ะน้ำจิ้มแม่สุพรเป็นดาวรายจ้ะเขาจะไปเที่ยวแคนาดากับฉันแล้วก็คุณดาดาคุณคุณคุณแชร์ด้วยคุณนั่นแล้วคุณขนมตาลคุณซื้อเยอะมากคุณขนมตาลคุณ
บรรดาราย โอ้ ย อุ้ย
หกสี่สาม
ลิช
หกสี่ส
จ้ะ
เออ
าม
คุณซื้ออะไรมั่งอ่ะดิฉันอ่านไม่ทันแล้ว
ตะกร้าที่หกสี่สามจ้ะ
คุณสตรอเบอรี่โอเล่เม็ดใหม่เข้าร่วมแล้วเมื่อกี้ เชื่อชอบชื่อ สตรอเบอรี่โอเล่เม็ดใหม่
คุณตู้ห่าวคุณปักหมุดเอ้ยคุณคุณ
เออ
เออคุณสามีคุณลีอ่ะ
สามีเอาลูกกินข้าวอยู่มั้งเนี่ย
คุณจะมาดูเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียวไม่ได้แล้วมันต้องมีตัวเงินเข้ามาเข้าใจป่ะตอนนี้มันมีขามพริกเกลือคุณตู้เข้าใจมาอันเนี้ยมันก็บี้บี้
ดูกล้องวงจรปิด
เลิศ
กับลิ้นอันเนี้ยที่คุณเอกกี้เขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่คือตัวนี้
บี้กับลิ้นเลยอะ
เลิศมาก
ส่วนอันนี้คุณธัญญาเป็นพรีเซนเตอร์เปรี้ยวจี๊ด
นี่ไง เอาลูกกินข้าวอยู่
อ้าวไปดูวงจรปิดผัวเดี๋ยวดูไม่แม่สามีเออผัวขอโทษเอาลูกกินข้าวจ้าคุณ
นี่ เออ โอ๊ย
คุณ ไอ ที เค
นี่ไง
ย่อมาจากอะไร
อิทธิกรชื่อจริง
อิทธิกร อ๋อพี่เอกกี้จะน้ำหอมพี่เอกกี้น้ำหอมจะต้องอยู่ที่เจ็ดโมงเช้าเท่านั้นเขาจะไม่เอามาพร่ำเพรื่อเลยคุณขนมตาลซื้อมาเลยสามรสปักหมุดขอบคุณ
สามรส นี่
ถ้ามีโอกาสพี่เอกจะบวชให้คุณขนมตาลนะจ๊ะ
ใครเออ
เอาลูกกินข้าวจากผัวลูกเธอเพื่อนผัวเธอมีเพื่อนไหม
พวก
มาทำมาเซ่
สามีอายุเท่าไหร่แล้วสิ
สามย่างสี่สิบ
เปิดรูปเพื่อนสามีให้คุณแม่ดูเร็วๆ
โอ้ย เพื่อนสามีมาสิเออไปถามสิ
เขามีเมีย
พอเขาไม่ได้พี่เจสักทีเขาก็จะมากินเพื่อนสามีลีแหละคุณกิกี้คุณกิกิลาล่าคุณกิกิลาล่าซื้ออีกแล้วดิฉันดีใจคุณกิกิลาล่าคุณสุนิตคุณสุนิตซื้อ่
นักการพูดนะ นักการพูด กิกิลล่า เอ อ
คนเพิ่มสินค้าหมายเลขสามลงเลยรถเข็น
จิรารัตน์ยาเพิ่มสินค้าหมายเลขสองลงในตะกร้าสินค้า
โอ้ยอยากเอาน้ำพริกพี่เอกมาขายจะกินส่วนต่างอ่ะคุณปฏิพัฒน์
คิดถึงตอนพี่อ้นทำคำถามคือครับ
อ๋อกับคุณแม่แม่ไง
เอ่
เรามีทุกคำตอบแค่คุณบอกคำถามคือรวยมากนี่จะไปฮาเนดะ
อุ้ย
เอาให้ถึงร้อยบ้านจ้ะ
ฮาเนดะ
เออ
ร้อยแล้วลงนะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
พาออมมี่ไปเล่น
ทุกคน
สกี
จะร้อยบ้านแล้วนะเดี๋ยวจะลงแล้วนะรีบกดเพราะว่า
ใช
นี่ขายขายไปสามพันห่อแล้วนะ
่ เฮ้ยอย่าอวดเวอร์ความจริงดิเดี๋ยวตำรวจจับ
ยอ มะขามจะหมดเออนครราชสีมาแล้วนะ
คุณแอนคุณแอนหมายเลขสองกับหก
ก็เออสองกับห้าใช่
สองกับห้า คุณนันทวดีสามกับหนึ่งกับสี่ไหมไม่พูดเลยไม่เคยพูดแต่ซื้อ
อุ๊ยนี่ไงนี่ไงใช่ตัวจริง
ใช่บางคนนะไม่ต้องพูด
อืม
รีบกดค่ะของมีน้อย
เลยนะ
คุณดาดาสเขารู้จริงดา
ถูกต้อง
รีบกด
กด
ดาสน่ารัก
จ้ะรีบกด
ก่อนมีสิทธิ์กินก่อน
ปักหมุดคุณดาดาสเลย
ส่งไวด้วยใช่ไหมพี่เมย์อ่ะ
ใช่พี่เมย์แพ็คอยู่เนี่ยตอนนี้ที่ไม่คุย
เออ
แพ็คเลยเหรอ
กับเราใช่แล้วกินไวน์แล้วเมาแล้วก็แล้วก็อยู่น้ำหนาว
<laughs> แล้วก็
สั่งสองถุงให้ห้าถุง
เออเข้ามา
เขาเขาจะส่งมอเตอร์ไซค์ให้คุณเอกกี้เลยเพราะว่าเขาเขาเขาอยากจะบวชนี่คุณ
ไม่ต้อง
คุณไม่ถามเลยเหรอคุณซื้อใหญ่เลยคุณถามหน่อยสิ
อุ๊ยเพิ่มนี่ซื้อสินค้าหมายเลขห้าเพิ่มสินค้าหมายเลขสาม
เลิศ
ใครไม่ซื้อวันนี้ก็คือ
คุณ
เฮ้ยตอนนี้สินค้าหมายเลขห้าขายดีนะเป็น
ตกข่าว
ใครดี
มะขาม
เออ
มากมันคืออะไรอ่ะพี่
คลุกรสจีบวยถุงสองร้อยกรัม
อ๋อน้องลีโชว์
นี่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 สีแดง
หยีบวยต้องมากับหยีซิง
เออ
ซึ่งอะไรที่เป็นน้ำตาลไอซิ่งเนี่ย
เตรียมวาเลนไทน์กำลังจะมาซื้อสีแดง
ใช่ไปกินไปกินวันเดือนตุกุมภาพันธ์
ไปมอบได้ ผัวชอบง่วงเมียชอบง่วงซื้อหยี
คุณตู้คุณตู้ห่าวคุณอิทธิกร
มะขามดีทุกอัน
คุณจะต้องเอาอันนี้ที่พี่เอกกี้เขาเป็นพรีเซนเตอร์กับเปรี้ยวจี๊ด
ไม่พี่ตู้ชอบอันนี้
ไหนพี่ตู้ชอบอะไร
พี่ตู้หนูเคยกดให้พี่ตู้อันนี้
อยากฝากไปพี่ตู้แต่ว่าอันนี้มันแกะแล้ว
ได้อันแก่แล้วแหละเอาไปให้นางถุงแค่นี้พอ
ไม่ได้ ไม่ได้ให้นางอมใต้ลิ้นหรอก ให้นางลืมทุกอย่างในสิ่งที่นางคิด่
ใช
มะขามดีทุกอันจริงๆมันอร่อยเราคิดไว้แล้วว่ามันดีเราถึงเอามาขาย
อร่อยอร่อยใช่
เพราะเราก็ขี้เมาเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเราขี้เมาว่าเราจะขายของที่ให้คนเมาไม่ได้ท้องร่วงอยู่ไว้โอ๊ยเยอะโต๊ะใช่ป่ะล่ะ
อันนี้เรื่องจริงพี่ตู้ใช่ นางไปกินคือนางเป็นคนแพ้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ใส่พริกน้ำส้มแล้วทุกครั้งที่นางสั่งอ่ะนางก็จะลืมบอกว่าไม่ใส่พริกน้ำส้มนะครับแล้วก็เนี่ยเกิดเหตุ
ตู้ อืม นางเป็นคนเสาะท้องนะท้องเสาะ
ทุกครั้ง ใช่ ผู้ชายเป็นไรอ่ะเข้าห้องน้ำทั้งวันอ่ะ
โลโมติลมา
ไม่รู
จริงเหรอ
ยาโบ้ราณอะยายาโบราณโลโมติล
เออแบบใช
ตู้แล้วมันลาดลงมาบริเวณหัวเข่าไหมอะเอออะ
่ เลอะ
เหลอกางเกงในเปลี่ยนมาทิ้ง
อืม เปลี่ยน
ซื้อกางเกงในใน TikTok ตู้เลิศ
เกงในกระดาษ
พี่เมย์จะร้อยบ้านแล้วเราจะลงแล้วเพื่อนๆคุณนันทวดีน่ารักซื้อสี่ซื้อหนึ่งซื้อสามเป็นคนที่น่ารักซื้อสองคุณนุชซื้อสองคุณน้องแมวซื้อสาม
อุ้ย พี่เมย์แบบแพ็คไม่ทันแล้วนะ เออนี่ โห
ผู้ที่เราประกาศชื่อเหล่านี้นะคะไม่มีคำถามเลยซื้อแล้วโอน
ซื้อจริงคุณกุ้งนี่คุณกุ้งซื้อสองซื้อสินค้าหมายเลขสอง
แล้วเห็นต่อหน้า คุณกุ้ง สอง คุณกุ้งที่มีเรนโบว์หน้าหลังคุณดาดาเห็นเราพูดด้วยก็คือซื้ออีก
ใช่ ใช่เพิ่มสินค้าหมายเลขสามไม่แต่ว่าเนี่ยเอาไปเป็นของส่งของฝากให้ผู้ใหญ่เนี่ยติดใจนะ
ไม่มีใครเนี่ย ได้ แต่ว่าตัวที่มีน้ำตาลไอซิ่งก็คืออย่ามาวีนนะถ้าคุณไปตั้งที่ร้อนๆนะเพราะมันจะซึมเข้าไปในมะขามน้องลี
เกลืออันนี้ก็ดีอ่ะ เออ
คุยกับพี่สิ
ฮะ
เนี่ยที่มัน <laughs> เป็นน้ำตาลไอซิ่งอ่ะ
ไม่กำลังพยายามจะแกะอันนี้อยู่เนี่ย
เนี่ยน้ำตาลไอซิ่งอ่ะ
มะขามจี๊ด
อย่าไปไว้ในที่ร้อนมากแต่
ไม่แล้วเออแต่มันไม่เป็นผงๆนะพี่อ้น
แต่ต่อให้มันซึมเข้าไปมันก็อร่อยอยู่ดีอ่ะมันก็แบบ
เออมันก็อยู่ในมะขามเรานั่นแหละ
เออบางคนเว้ยซื้อไป
สีเกลือทำไมสวยจังเลยอะ
ก็เป็นเกลือชมพูเลียนแบบคุณเอกกี้ใช่แต่ก่อนแต่ก่อนอะสูตรแรกใช้ใช้เกลือแกง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเกลือมะพร้าว
ใช่แล้ว
มันจะละมุนกว่า
เหรอ
ใช่แล้วก็คุณเอก
เกลือชมพูมันจะ
ลุงเอกินแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออ
เออ
นะอ้น
ลุงเอกินเราชอบมากเลยทำไมจะต้องไปอิงลุงเอเพราะคือชอบลุงเอ ลุงเอชอบตัวที่ไม่เปรี้ยวค่ะเพราะว่าลุงเอจะไม่ไม่ไม่ฮิตทางเหงือกล้นลุงเอชอบหยีซิ่งกับหยีบวยจ้า
อ๋อ อุ้ย
เนี่ยอันนี้คือน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยมันจะละลายเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าไปถึงมันจะขาวโพลนอย่างนี้นะอย่าวีนเข้าใจยังซึ่งมันเป็นธรรมชาติคุณนุชซื้ออีกแล้วคุณนุช
นี่ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
อืม
อือหือ
คุณนุชคุณพัช พะ
ซื้อสินค้าหมายเลขสองซื้อสินค้าหมายเลขสามซื้อสินค้าหมายเลขห้า
เธออ่านสิ คุณปราดคุณปราด
พระ ปราดปวรา
ปวราหมายเลขสองคุณจีจ้าห้า
ใช่
ตะกร้าสามจะหมดแล้วนะคะ
แต่ก็สามเอ้าเหลือกี่อันคะ
นี่
ไม่รู้จ้ะ
แม่
เปรี้ยวจี๊ดจี๊ดนะ
<laughs> ข้อมูลแม่
เปรี้ยวจี๊ดจี๊ดใครแบบว่า
ข้อมูล
ใต้ลิ้นมา
ข้อมูลพร่องๆจ้ะ
ขับรถกลางคืนขับรถทางไกลตื่นเช้าไปส่งลูกส่ง สามีภรรยาไปทำงาน
ขอให้เป็นตัวนี้ผู้ปกครองที่แบบเออขี้เกียจตื่นต้องตัวนั้นอืม
น้ำลายนี่มันมาจากต่อมเลยนะ
ไม่ต้องรอถึงให้ถึงหกล้อสิบล้อขอให้สี่ล้อแล้วก็มีในรถก็โอเคสำหรับตัวนี้
อร่อย ไม่เอาไว้ที่ตรงข้างเกียร์ข้างกับข้างประตูอ่ะ
ไว้ข้างขาหนีบก็ได้
อืม
จริงคุณเลมอนโซดาก็กลับมาซื้ออีกเพราะเขาก็น่ารัก
เกลือชมพูอร่อยใช่จริง
ใช่ไอ้เต้าเบลก็ซื้อ
คุณเจนค่ะสวัสดีแล้วก็กดมะขามพี่อ้นลงตะกร้าไปด้วยอร่อย่อร่อยจริงๆ
ใช คุณเจนคุณเลมอนโซดาบอกว่าอร่อยมากสั่งเพิ่มเลยใช่ใช่เห็นคุณเลมอน
อือหือ น้ำลายโพดเลย
มีขนาดใหญ่
โซดาสั่ง
มีขนาดไข่
ไหม
ปาก
ขนาดไข่ขนาดใหญ่ไหมคะ
มีขนาดใหญ่ เออใน
นี่ก็
ในตะกร้ามีแบบครึ่งโลกับโลด้วยนะคะ
โอ
มันอยู่
้
ถ้าจะซื้อขนาดใหญ่ก็ซื้อหลายๆถุงมันก็ขนาดใหญ่แล้วจ้ะ
ที่ว่าคุณ คุณเอกกี้คุณอิริสาอยากได้ขนาดใหญ่ของรสชาติใดคะ
อยากได้ใหญ่ขนาดไหนคะ
เออ เอออยาก
ใหญ่ขนาดใหญ่ที่ว่าใหญ่คะ
อยากได้รสชาติไหนเดี๋ยวอ้นดูให้ว่าเขามีโลหนึ่งไหมอย่างเงี้ยคุณอิริสาคุณแจงจูคุณแจงจูคุณอลิสกำลังซื้ออลิสก็คือคนกันเองก็ซื้อด้วย
ใช่ อืม
สามถังสามถุงในรถเข็น
วันปีใหม่เจอคุณเอกกับคุณแม่ด้วยที่คอปเปอร์อบอุ่นครับ
ว้า
อ๋
คุณเมฆ
เป็นความลับว่
อ
ทำไมไม่เข้ามาชาร์จเป้าคุณเอกกี้ค่ะพี่เมฆชาร์จเป้าเขาตรงซิป
า คุณหล่อไหมอ่ะ
มีแบบใส่กระปุกไหมคะ
คุณดูคุณดูเขาเร็วดิฉันปักให้แล้วดิฉันปักให้แล้วคุณดูเขาเร็ว
ไหนฉันเข้าไปดูซิ
มีแบบใส่กระปุกแสดงว่าอันนี้อาจจะไปฝากผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้แน่เลยอ่ะ
กระปุกคือร้อยสามสิบบาทค่ะถ้าแบบถุงคือหนึ่งร้อยบาทค่ะคุณอิริซ่าสำหรับรสชาติใดมีใช่
อ่าแสดงว่ามี
คุณไม่เปิด private จ้ะ
มี อุ๊ยคุณแม่ช่วยปลด
อืม
private ด้วยนะคะคุณเอกกี้อยากเข้าไปอุ๊ย
อุ้ย สินค้าที่ขายได้เป็นสามหน่วยแล้วว่า
เฮ้ย
พีคมาก
หนึ่งร้อยตะกร้าจบ
จบหรอ มันกำลังดีเลย
เชิด
<laughs> พี่เมย์รวยมากลีแกโทรหาพี่เมย์สิให้ซื้อตั๋วให้นะด้า
ตัดสายแล้วว่าพี่เมย์ตัดสายแล้วมี
<laughs> แกมีเบอร์พี่เมย์บ้ามี โทรสิ พี่เมย์กำลังแพ็คนะเพื่อนๆ
ทำไมพี่เมย์ใส่สต็อกเยอะวันนี้
คุณอีริซ่าสั่งแล้วทำไมคุณสั่งแล้วเห็นไหมเขาเป็นคนน่ารักอะเขาไม่พูดเยอะลีทำไงดีอะ
หืม
มีของมันหมดแล้วล่ะมันไม่ถึงพวกเราละ จะหมดแล้วเนี่ย
ก็เอามาสิบเจ็ดอย่างสิบห้าอย่างสิบห้าอย่างมันจะไม่หมดได้ยังไงล่ะเดี๋ยวช่วยมีขายขาไก่
เฮ้ย
แล้วก็น้ำพริกคุณแม่เอกกี้แล้วก็
เออ
ใช่ทั้งหมดแล้วก็
ได้
อาหารของซี
หนูชอบขาย
ลิปสติก
รี
ของจัดไป
เออ
<laughs> ผู้พันหน้าใหญ่มากจ้ะ
อะไร
ลายพี่เมย์คืออะไร
<laughs> คุณสวรักษ์ก็ซื้ออยู่คุณเลมอนโซดาซื้ออีกแล้วคุณเลมอนโซดายังไม่ได้คุณคุณแพทก็ซื้อคุณพีเคซื้อทุกคนซื้อหมดแบบ กลมดิกหวานนำหรือเปรี้ยวนำคุณจีจ้าขามันคือ
มันกลางๆนะ
น้องลีพูดหน่อย
มันไม่ได้ว่า
ห้าสิบห้าสิบมา
เออ มันไม่ได้ว่าเปรี้ยว แล้วก็ไม่ได้หวานเจี๊ยบ
มันเหมือนเคี้ยวซูกัสนะคะมันจะหนุบๆอยู่ในปาก
ก็กลางๆเออ มันจะหนึบๆใช่
อืม
แน่นๆใช่
มันจะไม่เป็นหวานเลี่ยนนะเพราะมันจะมีเปรี้ยวเข้ามาด้วยนิดนึงแต่จะไม่ใช่เปรี้ยวแบบจี๊ด
ใช่ ก็คือความมะขามอะนะมันก็จะมีอมเปรี้ยวนิดๆแต่ไม่แต่ว่าถ้าแบบสายชอบเปรี้ยวอะคือต้องจี๊ดจ๊าด
ว่าอยากกินเลยอ่ะ ต้องจี๊ดจ๊าด
หืมแบบ
คุณคุณปราดปาวลามาแล้วซื้อสามห่อสามรส
ซื้อสามห่อสามรส ถ้ากินในหนึ่งวันหมดฟันจะกร่อนไหม
ฟันก่อนไม่เท่าไหร่แต่กาง
เดี๋ยวเราแถมแพ็กเกจหาหมอฟัน
แต่กางเกงในจะเลอะก่อนในส่วนของเป้าจะนึกว่าเราจะนึกว่าตดแต่อันนั้นน่ะคืออื้อ
<laughs> อันไหนเปรี้ยว
ปริสเข้ามา
นี่นี่นี่ค่ะ
อันนี้จ้ะคุณแฮปปี้
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
เปียวจีจ้าจ้ะ
อันนี้เปรี้ยว ไม่แต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวเคมีเปรี้ยวปลอมๆนะ เปรี้ยวแบบ
เออ
มันก็คือเปรี้ยวแบบพอดีอะ
คุณเข้าใจว่าเปรี้ยวธรรมชาติมารับกันเออ
รับกันอะ เออใช่
มันเปรี้ยวตามตามมะขามอ่ะ
มันไม่ได้เปรี้ยวโดดเออ
อืมเปรี้ยวเปรี้ยวตามที่หลุดออกมาจากฝักมะขาม
ใช่ มันก็จะมีความเปรี้ยวความเค็มของเกลือเอ่อ pink salt
คุณปฏิปักษ์ก็ซื้ออีกแล้วคุณปฏิพักษ์
โอ้ย
คุณดุ้งไปเยโปะพี่พี่ชื่ออะไรอะอยากพูดชื่อจริงๆของพี่
ปฏิ
ปฏิพักษ์เหรอ
ปฏิภาค
ปฏิพักษ์มา
ปฏิภาค
เพราะคุณพี่ก็เป็นผู้หญิงคุณเยาวเรศก็ซื้อคุณอิริซ่าซื้ออีกแล้วคุณอิริซ่าที่มาสอบถามอ่ะ
โอ้ยใช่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 เมื่อกี้
จ๊อกจะเป็นอะไรมากไหมอะจ๊อกชอบอ้นก็ดีใจโอเคอ้นขอบคุณจ๊อกนะปากกาสตราว
เออ พริกเกลืออม
อะไร
อมหวานไหม
ใช่พริกเกลือมันก็มีความหวานด้วยนึกออกไหมคะว่าเป็นมะขามฝักใหญ่ๆอะค่ะแช่อิ่มซึ่งแช่อิ่มเนี่ยมันก็จะคือ
ใช่ อืม มันก็จะมีความหวานนิดนึง
เออมันจะมันจะนำเปรี้ยว
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่ได้หวานเลี่ยนเพราะมันมีเปรี้ยวของมันที่เป็นความเป็นมะขามซึ่ง
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็มีพริกนิดหนึ่งไม่ไม่ไม่เผ็ดเกินไป
เดี๋ยวเรา ใช่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะออกจอให้เราบล็อกคนนี้ดีกว่าเนอะเรารำคาญจังเลยอะไปซะ
นี่เนี่ย
สารห้าอืมมัวแต่คุยภาษาหาเลยอุ้ยขอโทษค่ะแม่
บุย